สวัสดีค่ะวันนี้แม่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋องที่มีชื่อเต็มๆว่าร้านก๋องเมงจั้นร้านนี้อยู่ใกล้ประตูทางออกเล็กตรงวัดเพชรสมุทรนะคะบะหมี่เกี๊ยวต้มยำของแหม่มมาแล้วค่ะบะหมี่เกี๊ยวต้มยำที่เนี่ยเครื่องเยอะไม่เหมือนตรงข้างโรงพยาบาลถั่วคั่วมีเกี๊ยวกรอบมีปลาเส้นทอดก็มีลูกชิ้นปลาด้วยเรียกว่าใส่เครื่องมาแน่นๆจัดเต็มมาให้เลยอะค่ะเกี๊ยวกรอบนี่ก็น่ากินมากอันกลมอันใหญ่รสชาติต้มยำเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้กินอาหารนะเขาไม่ปรุงกันแล้วเท่าที่เขาปรุงมาให้นั่นแหละดีแล้วถ้าไม่ชอบก็เติมได้นิดหน่อยแต่น้ำซุปไม่ต้องทานหมดนะคะอายุมากก็ต้องรักษาสุขภาพลดโซเดียมแหละค่ะที่ร้านก๋องจะเน้นบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแห้งบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำเล็กน้ำต้มยำปลาต้มยำมีเกี๊ยมอีน้ำด้วยค่ะตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทก็มีหกสิบบาทกับเจ็ดสิบบาทด้วยค่ะแบบว่าของเขาทำสมราคาค่ะบะหมี่เกี๊ยวชามนี้แหม่มทานไปก็อร่อยทุกอย่างเนี้ยวัตถุดิบอะราคาขึ้นบะหมี่เกี๊ยวร้านก๋องอะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามถึงสองสาขา
วัน คะ ค่ะ มี แล้ว เขาเรียก รส ค่ะ กิน คะ ค่ะ มี บะ เกี๊ยวเกี๊ยว บะ เส้น เล็กเส้น แล้วก็ ค่ะ แล้ว ค่ะ เดี๋ยว แล้ว มี